หนูกัดอยู่
ครับผมสวัสดีครับ เมื่อนี้วันที่สองกันยายนสองห้าหกสามนะครับ เมื่อนี้มาเก็บเห็ดไข่ อยู่ป่าอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับเห็ดไข่ดอกใหญ่นะครับ ใหญ่เติบอยู่ ดอกจีน้อย ข่าใหญ่นะครับเดี๋ยวผมต้องห้ามีดมาปาดออก ลูกมัน จีน้อย ครับ พึ่งหมากับโบนได้ไล่ปันได้นะครับเห็ดไข่มือเนี่ย มือนี้มากับเซียวนะครับเซียวนะ เซียวคนเจ็บเป็นคอนะครับมือเนี่ย หน้าบูดเดะ เห็ดบ่ค่อยมีคนห้าไร่นะครับมือนี้นะครับ เออก็ขอให้มีอยู่ก็พอได้กินอยู่ว่าอะไรพอเจียวอยู่ตี้มันแรงครับเนี่ย เห็ดไข่กำลังปรุงครับช่วงมื้อแลง ได้ยินเสียวผมห้องขึ้นเบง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 นะครับจะห้องมันยังผมก็อยากขึ้นมาเบิ่งก่อน โอ้มือแหลงเราอย่างฮ้อนไล่ครับฮารีนะคือฮ้อนก็เราก็เรียกเฮ้ยฮ้อนจัง เป็นเห็ดเห็ดจังครับ โอ้เห็ด เห็ดจังก่อนนะ
เห็ดโคนฟาน
เห็ดโคนฟานครับ อืมฟุกแล้วเมื่อนะครับได้ ได้ซัวแล้วบัดเนี่ยเพีย เพียกำลังปรุงออกมาครับเห็ดโคนฟาน โอ้ลายดอกอยู่ครับเพีย <laughs> โอ้ได้เจียวเหลงแล้วครับบัดเนี่ย เพีย เห็ดโคนฟานครับเนี่ย
เอาเห็ดไข่ไปใส่ตะกร้านั้นนะ
อืมดอกน้อยๆกำลังปรุงออกมาครับเนี่ย
ดูขามัน
โอ้ข้ายาวจังครับ เอาไปมกกระเซบครับเนี่ยมกไปตองใส่เกลือซื้อๆกระเซบแล้วครับเนี่ยเห็ดโขนฟาน โอ้ยฮ้อนไหนพี่น้องเลย เออพออีกดอกหนึ่งนะครับ โอ้เห็ดไข่พี่ครับงามจังดอกนี้ก็ได้ เนี่ย โอ้งามครับ นี่ลักษณะเห็ดไข่ออกแบบนี้ครับ หอมอย่างนี้ครับนะ เสียวผมครับเนี่ย ห้าเฮ็ดเก่งนะครับ <laughs> ครับ จีน้อย ผมเก็บไปครั้งหนึ่งประมาณสองชั่วโมงก่อนหน้านี้นะครับกระโพกมาอีก นี่ เห็ดไข่นะครับ มาที่เดิมนะครับจุดเดิม โค้งมาใหม่ สองจี
จีแค่เนี้ย
โน่นข้างใน เนี่ยครับโผล่ใหม่เลยครับผมเก็บไปแล้วครั้งหนึ่ง นะครับ เป็นจี ในเติมนะครับผม เห็ดไข่นะครับ ครับมื้อนี้ก็ได้แค่นี้นะครับค่ำแล้วนะครับ พอดีมาค่ำก็เลยบ่ได้ไล่แต่พอได้กินแรงอยู่นะครับนะ ครับ ได้เห็ดโคนฟานหอมได้เห็ดไข่หอมก็พอได้กินแรงครับ เอาครับมื้อนี้ผมก็จบการนำเสนอไว้แค่นี้นะครับ ก็ฝากติดตามช่องโซ่ อรรถพลด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ